ผู้คนในกรุงเทพฝั่งตะวันออกร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อย่างเต็มที่ แต่ทำไมพวกเขาถึงเลือกกลับมายังพรรคนี้อีกครั้ง นี่คือคำถามที่น่าสนใจ และควรได้รับการตอบโต้อย่างลึกซึ้ง ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการต้อนรับจากกลุ่มผู้นำชุมชนอิหม่ามและบุคคลสำคัญจากพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกมากกว่า สามร้อย คน โดยมีนายทินกร ปลอดภัยอดีตผู้ช่วยเลขาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และนายถาวร เสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม นำคณะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์รวมกับบุคคลสำคัญอื่นๆ เช่นนายสมเกียรติ ขุนบุญจันทร์ นายสุเทพบรรจง นายหวังจันทร์ยิ้มวิไล นายสมเกียรติปานดำ นายศิริมงคลอินแก้วนายกองค์การนักศึกษา และนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าการเข้าร่วมสมัครสมาชิกครั้งนี้เป็นเครื่องหมายถึงการสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากประชาชนในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกนอกจากนี้ยังมีนายประภัยกลับดีประธานชมรมชาวใต้หนองจอกและสมาชิกของชมรมเข้าร่วมในการสมัครสมาชิกและให้กำลังใจในครั้งนี้ด้วย เราต้องการต้อนรับทุกคนที่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์กล่าว เมื่อมองไปรอบๆเราจะเห็นว่าหลายคนน่าจะเคยอยู่ในพรรคมาก่อน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างทางการเมืองเกิดขึ้น แม้ว่าฉันเองจะไม่ได้อยู่ตรงนี้มาหกปีแต่วันนี้เรากลับมาและยังมีทีมงานต่างๆที่บางคนไม่ได้ไปไหนบางคนไปมาหลายที่แต่เรากลับมาด้วยความผูกพันกับพรรคประชาธิปัตย์ แต่ที่น่าสนใจคือนายทินกร ปลอดภัยได้แสดงความคิดเห็นว่า เราได้เห็นมาหลายรัฐบาลหลายนายกรัฐมนตรีคนแล้วคนเล่าแต่ก็ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เกิดผลดีต่อประเทศไทย จุดนี้น่าจะทำให้เกิดการโต้แย้งในหมู่ผู้อ่านเพราะมีคนอาจจะเห็นด้วยกับเขาแต่ก็มีคนที่อาจจะมีความคิดเห็นตรงกันข้าม นายทินกรยังกล่าวเพิ่มเติมว่านายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำประเทศที่มีความพร้อมความรู้ความสามารถและผลงานที่แน่ๆไม่ยุ่งกับของเทาๆประโยคนี้น่าจะทำให้ผู้อ่านสนใจและอยากรู้ว่าทำไมนายทินกรถึงมั่นใจในความสามารถของนายอภิสิทธิ์มากขนาดนี้ แล้วคุณคิดยังไงคุณเห็นด้วยกับนายทินกรหรือไม่ว่านายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำที่มีความพร้อมและสามารถนำประเทศไทยไปสู่ภาวะที่ดีขึ้นได้หรือไม่หรือคุณมีความคิดเห็นอื่นๆที่ต้องการแบ่งปันกับเราอย่าลืมแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย